สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ World of High-Definition กับ Blu-ray Warcraft นั่นเองนะฮะ และสำหรับในครั้งนี้นะฮะ นี่คือหน้าเมนูที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือหน้าเมนูของทาง Blu-ray Warcraft ก็เป็นสไตล์แบบ Universal Studio เลยก็คือแบบเน้นเรียบง่าย เน้นสัญลักษณ์เป็นหลักชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของระบบเสียงกันก่อนนะฮะ ระบบเสียงนี้ก็ให้มาแบบจัดเต็มพอสมควร โดยเฉพาะเสียงไทยมีอยู่แล้ว แต่ว่าเสียงอังกฤษของเขาเนี่ยจะเป็น Dolby Atmos นะฮะ อันนี้ชัดเจนมาก ใครที่เล่นเครื่องเสียงก็คงจะชอบ ซับให้มามีซับไทย ซับอังกฤษ แล้วก็ซับนานาชาติให้อีกเพียบนะครับ มีพร้อมเหมือนกัน เอาล่ะ ทีนี้มาดูเบื้องหลังนะฮะ เบื้องหลังของหนังเรื่องนี้ที่ผมจะสุ่มเลือกมาละกัน เพราะว่าคอนเทนต์ที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะ อู้ต้องบอกว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ ให้เราเลือกดูเลือกรับชมเนี่ยเยอะมาก ก็มากันที่ตัวนี้ดีกว่าครับ หัวข้อนี้ผมสุ่มมานะครับ The World of Warcraft on Film นะฮะ แล้วก็ลองมาดูงานที่ส่วนที่เป็นงานของ Visual Effect กันบ้างนะครับ อยากให้ชมกันจริงๆ เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้งาน Visual คุ้มจริงๆฮะ โอ้โห งานให้งานมาคุ้มมากนะครับ แล้วก็เขาก็ทำงานร่วมกับทางทีมที่ทำงาน Visual ซึ่งเขาก็เป็นคนที่เล่นเกม Warcraft แบบ hardcore เลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ยังบอกว่าเราไม่สามารถที่จะเอากล้องเนี่ยไปถ่ายมันได้ เพราะงั้นก็เลยต้องใช้งาน Visual Effect เนี่ยเข้ามา อย่างเห็นในชัดนี่ที่เราเห็นนี่คือฉากงาน Visual ทั้งนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยเทคนิคทางด้านของภาพนะครับ แล้วก็ตัวของเนื้อหาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสลับซับซ้อนพอสมควรนะฮะ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีในสมัยนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เราเห็นฉากที่เราเคยเห็นแต่ในเกมอะไรต่างๆนะฮะ ตอนนี้ก็สามารถเป็นจริงได้ แล้วก็ทางทีมงานก็พยายามทำงานใกล้ชิดกับทาง Blizzard เจ้าของเกม Warcraft ในเรื่องนี้เพื่อให้ฉากต่างๆออกมาสมจริงมากที่สุด และให้เป็นที่คุ้นตาสำหรับคอเกมนะครับ แบบนี้มาดูอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหัวข้อที่พูดถึงเกี่ยวกับงานโม mocap นี่ครับ อย่างที่เราเห็นในหนังกับตอนที่เขาถ่ายจริงคือต้องใส่ชุดสีเทาเนี่ยแหละฮะ เพราะนั้นถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับทีมงานเป็นอย่างมาก ในการที่จะต้องนำเสนอตัวละครที่ผู้ชมนั้นจะต้องให้ดูปุ๊บเนี่ยเขาต้องเห็นใจเข้าใจเลยว่า เอ้ย มันมี emotion เข้ามา มันมีอารมณ์ร่วมเข้ามา แล้วก็ถือว่าโชคดีเป็นอย่างมากที่หนังเรื่องนี้มาในจังหวะที่ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมาถึงจุดที่ทำให้ตัวละครเนี่ยที่ถูกสร้างจากคอมเนี่ยสามารถถ่ายแบบ close up ให้เห็นชัดๆอย่างเงี้ย ให้เห็นใกล้ๆเคียงได้รับรู้ถึงตัวอารมณ์ของตัวนักแสดงให้ เข้าถึงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือคอนเทนต์ต่างๆ ยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ก็เลยว่าถ้าอยากจะดูอะไรเพิ่มเติมสนุกๆ ลองไปหาดูนะครับสำหรับ Blu-ray Warcraft มีจำหน่ายแล้วที่ Boomerang ทุกสาขาครับ